สวัสดีค่ะ ลัคนาราศีกรกฎ วันนี้โหรรีวิว 59 นะคะ จะมาดูดวงนะคะ ราหูย้ายค่ะ ระหว่างวันที่ 17 ตุลาคม 2566 นะคะ ถึง 5 พฤษภาคมนะคะ 2568 นะคะ ซึ่งราหูเขาจะย้ายแล้วเขาก็จะอยู่ประมาณ 18 เดือนใน 1 ราศีนะคะ ซึ่ง ในระยะเวลา 18 เดือนเนี้ย บางคนเขาจะเจอก่อนที่ราหูย้ายแล้ว 1 เดือน บางคนเขาก็จะเจอหลังที่ราหูย้ายมาแล้ว 6 เดือน แล้วบางคนเขาจะเจอหลังที่ราหูจะย้ายออกไปนะคะ แล้วแต่คนละแล้วแต่พื้นดวงของแต่ละคนนะคะ เพราะว่าพื้นดวงของแต่ละคนเนี่ยจะมีองศาอยู่ว่าองศาของลัคนาของแต่ละคนเนี่ยมันอยู่ที่กี่องศากี่ลิบดา องศาใกล้ๆเช่น1องศา48ลิบดา หรือว่า5องศา5องศา5องศา48ลิบดา ซึ่งเป็นองศาต้นๆเนี่ยก็จะเจอฤทธิ์ของราหูก่อนนะคะ ซึ่งเมื่อตอน 18 เดือนที่แล้วเนี่ยหรือณปัจจุบันเนี่ยราหูของลัคนากรกฎเนี่ยเขาอยู่เรือนกัมมะนะคะ ซึ่งช่วงที่ราหูย้ายมาแรกๆเนี่ยของชาวกรกฎเนี่ยก็จะมีบางคนก็จะวุ่นวายเรื่องการงานนะคะ แล้วก็จะมี การเดินทางในเรื่องการงานบ่อย ในบางคนนะคะก็มีการออกจากงานนะคะ ส่วนในบางคนก็มีการเปลี่ยนตำแหน่งนะคะ ส่วนในบางคนนี้ถ้าราหูในพื้นดวงดีนะคะ หรือว่าเป็นสีจรเนี่ย หรือว่า ราหูได้มาตรฐานดีนะคะ ในพื้นดวงเดิมนะคะ แล้วก็ย้ายมาอยู่เรือนกัมมะเนี่ย แล้วก็ไม่ใช่กาลีจรด้วยนะคะ ก็จะได้โปรโมทขึ้นตำแหน่งนะคะ ในบางคนนะคะ หรือว่าย้ายไปอีกบริษัทหนึ่งและได้ตำแหน่งที่ดีกว่า ได้เงินเดือนที่เยอะกว่า แล้วก็ได้ตำแหน่งระดับผู้บริหารหรือตำแหน่งที่สูงขึ้นในบางรายนะคะ ซึ่งแต่ว่าราหูเขาก็รู้อยู่แล้วว่าเป็นดาวบาปพระเคราะห์นะคะ ซึ่งราหูเนี่ยเขาก็จะพาความวุ่นวายมาด้วย คือราหูของชาวลัคนากรกฎเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนมรณะ เจ้าเรือนมรณะหมายถึงต่างถิ่นต่างแดนนะคะ อาการเจ็บป่วยหรือว่าต่างๆนะคะ หรือว่าการออกจากงานหรือการตกงานนะคะ เวลาย้ายมาอยู่กัมมะคือการแปล ในบางคนก็ตกงานนะคะ อยู่ที่ว่าราหูใครจะดีหรือว่าจะร้ายนะคะ ซึ่งในพื้นดวงเดิมบางคนเนี่ยราหูเขาอยู่ในภพเรือนที่ดีนะคะ ซึ่งไม่ใช่เรือนมรณะก็ได้นะคะ คือเรือนมรณะเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือน แต่ในพื้นดวงเดิมเนี่ยราหูเขาอาจจะอยู่ในเรือนลาภะหรือว่าเรือนกระดุมหรือว่าเรือนสหัชชะ เวลาย้ายมาในกัมมะเขาก็จะมีการเดินทางที่บ่อยขึ้นนะคะ ลักษณะการอ่านดวงก็จะประมาณนี้นะคะ ทีนี้ราหูเนี่ย ก่อนย้ายเนี่ยหรือว่าณช่วงนี้เนี่ยบางคนน่ะในบางรายเขาก็ออกจากงานหรือว่ายังตกงานอยู่ยังไม่ได้งานยิ่งราหูเป็นกาลกินีจร ในเรือนกัมมะแล้วในบางรายเนี่ยที่เขาก็จะมีปัญหาเรื่องการงานหรือวุ่นวายเรื่องการงานนะคะซึ่งก็บางคนเขาก็ยังไม่ได้งานนะคะแต่เดี๋ยวราหูเนี่ยเขาจะย้ายเข้าเรือนศุภะนะคะวันที่ 17 ตุลาคม 2566 นะคะเมื่อราหูเข้าเรือนศุภะเนี่ยซึ่งราหูเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะซึ่งหญิงจะไม่รู้ว่าพื้นดวงของแต่ละคนราหูเป็นราหูเดิมอยู่ในภพไหนแต่จะอ่านจาก พื้นดวงจะอ่านจากราหูพื้นดวงกรกฎที่เป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะ ซึ่ง ราหูที่เขาเป็นเจ้าเรือนมรณะเนี่ยเขาเข้าเรือนศุภะวันที่ 17 ตุลาคม 2566 นะคะ ก็บางคนในบางราย หรือก่อนที่ราหูย้าย1เดือนหรือเดือนกว่าๆเนี่ยนะคะหรือบางคนก็อาจจะมีฤทธิ์ของราหูออกแล้วก็ได้นะคะว่าจะมีการเปลี่ยนแปลงนะคะ หรือจะมีการเดินทางต่างถิ่นต่างแดนนะคะ บ่อยขึ้นแต่ว่าเรือนศุภะเนี่ยเขาเป็นเรือนด้านจิตใจนะคะแล้วก็เรือนการต่างประเทศนะคะหรือว่าการเรียนต่อนะคะในบางรายเนี่ยอาจจะมีการเดินทางมีแพลนแล้วว่าจะต้องเดินทางต่างประเทศนะคะหรือไปทำงานต่างประเทศในบางรายเนี่ยก็อาจจะ หรือว่าจะเป็นรุ่นที่ยังศึกษาเล่าเรียนอยู่ในบางรายมีแพลนที่จะไปศึกษาเรียนต่อต่างประเทศหรือต่างจังหวัดนะคะแต่ว่าให้เวทไปทางต่างประเทศมากกว่าเพราะเขาเข้าเรียนศุภะนะคะซึ่งอาจจะไปเรียนภาษานะคะในช่วงปี2ปีหรือว่า ซึ่งมันเป็นระยะที่ยาวอยู่แล้วคือหญิงก็เป็นคนกรกฎเนาะลัคนากรกฎตอนนั้นคือราหูไม่ใช่เป็นดาวราหูแต่เป็นดาวพฤหัสบดีเนาะค่ะเป็นดาวพฤหัสบดีซึ่งเป็นเจ้าเรือนศุภะด้วยตอนนั้นเจ้าเรือนดาวพฤหัสบดีเนี่ยเข้าเรือนศุภะถ้าเป็นดาวใหญ่ๆเข้าเรือนศุภะนะคะแล้วก็ หญิงไปเรียนต่อต่างประเทศประมาณ1ปีนะคะก็เพราะว่าดาวพฤหัสเนี่ยเขาเดิน1เดือนต่อ1ปีแต่ราหูเนี่ยเขาเดิน1เดือนต่อ18เดือนซึ่งถ้าบางคนไปศึกษาเรียนต่อต่างประเทศที่ยังเป็นวัยเรียนอยู่ก็จะอยู่ยาวนะคะทีนี้เดี๋ยวเรามาดูดาวที่เป็นดาวพื้นดวงของแต่ละคนนะคะที่อยู่ใน ที่รองรับราหูที่ราหูจะมาเล็งหรือจะมาทับนะคะซึ่งถ้าในบางรายแล้วนะคะที่มีดาวอาทิตย์นะคะดาวอาทิตย์เป็นดาวเจ้าเรือนกดุมภะนะคะ ซึ่งเป็นดาวเรื่องการเงินและรายได้นะคะซึ่งถ้ามีดาวซึ่งจะถ้ามี ดาวอาทิตย์เนี่ยอยู่ในสหชะนะคะแล้วก็อยู่ใน สุภะนะคะ อันนี้นะคะ ถ้าอยู่ในสหชะเนี่ยเป็นซึ่งเจ้าชะตาอาจจะต้องมีการโยกย้ายหรือการเดินทางนะคะหรือ เพื่อไปหาเงินต่างถิ่นต่างแดนนะคะหรือนะคะอาจจะมีการสังคมมากขึ้นในเกี่ยวกับผลประโยชน์เรื่องการเงินนะคะหรือว่า ต่างๆนะคะแต่ว่าดาวอาทิตย์กับดาวราหูเนี่ยเวลามันเล็งกันเขาเรียกว่าจุดคราดนะคะซึ่งในบางรายเนี่ยอาจจะมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะกับ ญาติพี่น้องนะคะหรือว่าเพื่อนร่วมงานหรือว่าเพื่อนเก่าๆก็ได้นะคะหรือว่าสังคมให้ระวังเรื่องการเงินนะคะซึ่งถ้าอยู่ในสุภะ ก็บางคนเนี่ยจะต้องแบบหาเงินในที่ไกลต่างถิ่นต่างแดนหรือว่ามีโยกย้ายไปทำงานต่างประเทศนะคะแต่ว่าไปแล้วเนี่ยก็ต้องระวังเรื่องการเงินสักหน่อยหนึ่งนะคะในบางช่วงอาจจะมีการติดขัดเรื่องการเงินนะคะยิ่งถ้าราหูเป็นกาลากินีจรแล้วด้วยก็ต้องระวังมากๆว่าจะมีปัญหาเรื่องการเงินนะคะเพราะว่า ปัญหามันมีความวุ่นวายมันมีอยู่แล้วเพราะว่ามันเป็นคู่แบบจุดคลาดกันแล้วก็เวลาราหูมันบังพระอาทิตย์เนี่ยมันบังจุดก็เหมือนจุดมืดจุดหนึ่งนะคะซึ่งแต่ถ้ายิ่งเป็นกาลากินีด้วยแล้วเนี่ยก็อาจจะเป็นคูณ2นะคะก็ต้องระวังมากๆเรื่องการเงินนะคะ ทีนี้เดี๋ยวเราจะมาดู ดาวจันทร์นะคะคนที่มีดาวจันทร์เดิมอยู่นะคะ ดาวจันทร์เดิมเนี่ยเป็นเจ้าเรือนตนุนะคะแล้วก็อยู่ในเรือนสหชะหรือว่าอยู่ในเรือนสุภะการอยู่ที่ในเรือนสหชะเนี่ยเขาเป็นราชาโชคนะคะแล้วก็อยู่ในเรือนสุภะ อยู่ในเรือนสุภะเป็น ถ้าจะไม่ผิดเป็นเทวีโชคนะคะซึ่งก็ยังได้มาตรฐานอยู่นะคะก็เจ้าตัวเนี่ยก็ต้องระวังเรื่อง หนี้สินต่างๆนะคะที่จะเข้ามาเราอาจจะเป็นเจ้าหนี้หรืออาจจะเป็นลูกหนี้ก็ได้หรืออาจจะมีการทวงหนี้ต่างๆการเข้าสังคมต่างๆหรือว่าการเดินทางต่างๆเนี่ยอาจจะมีปัญหาเนี่ย เกิดขึ้นนะคะหรือว่ามีปัญหาเรื่องหนี้สินกับเพื่อนฝูงหรือญาติพี่น้องนะคะต้องระวังเราอาจจะเป็นเจ้าหนี้หรือเราอาจจะเป็นลูกหนี้เขาก็ได้นะคะที่บอกเพราะว่ามันเป็นเจ้าเรือนตนุคือมันก็โดยตรงกับตัวเราเมื่อราหูมาทับเนี่ยก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะแต่ว่าเขาก็จะมีเรื่อง ให้ระวังเรื่องการหลงตัวเองนะคะเพราะว่าเป็นเจ้าเรือนตนุเมื่อราหูมาเล็งหรือมาทับเนี่ยเป็นเจ้ามรณะให้ระวังเรื่องหลงตัวเองด้วยนะคะเรื่องแบบช่วงนั้นจะลุ่มหลงตัวเอง คือไม่ค่อยฟังใครนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งนะคะให้ระวังอาการสุขภาพนะคะการเจ็บป่วยต่างๆต้องระวังแล้วก็มีเกณฑ์การเดินทางด้วยต่างจังหวัดบ่อยนะคะมีเกณฑ์การเดินทางต่างจังหวัดบ่อยหรือในบางรายเนี่ยก็อาจจะมีการเดินทางต่างประเทศนะคะแต่ไม่ได้ ไปเดินทางต่างประเทศหรืออาจจะไปเป็นอาทิตย์นะคะ แต่ถ้าอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยก็มีโอกาสนะคะที่จะต้องเพราะว่า เป็นมรณะเนาะเป็นมรณะแล้วก็ อยู่สุภะ ซึ่ง มาจากมรณะ อาจจะต้องมีการโยกย้ายนะคะก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยก็ อาจจะโยกย้ายนะคะซึ่งอาจจะโยกย้ายไปในทาง มันเป็นมรณะเอาเนาะซึ่งอาจจะเป็น อาจจะทุรกันดารหน่อยนะคะเพราะเป็นดาวราหูแต่ถ้าสมมติว่า ดาวที่ไม่ใช่ราหูเนี่ยหรือว่าเป็นดาวในสุภเคราะห์เนี่ยก็จะทายดีนะคะ ก็ต้องระวังสักนิดหนึ่งนะคะ ดาวอังคารนะคะ ดาวอังคารเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือน ถ้ามีดาวอังคารรองรับอยู่แล้วนะคะ อยู่แล้วเป็นดาวพื้นเดิมเป็นดาวพื้นดวงเดิมนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะคะอยู่ในสหชะนะคะ แล้วก็อยู่ในเรือนสุภะนะคะ แต่เขาก็จะเป็นดาวคู่สมพลนะคะ อันนี้การเจรจาการต่อรองการเดินทางต่างๆนะคะหรือลูกน้องบริวารต่างๆจะให้ผลดีกับเจ้าชะตานะคะ แต่ว่าราหูเนี่ยจะต้องไม่เป็นการีจรนะคะแล้วก็การหาเงินการทำมาค้าขายการงานหน้าที่การงานต่างๆจะคล่องมีคนช่วยเหลือมีบุตรบริวารช่วยเหลือผู้บังคับบัญชาไม่ใช่ผู้ใต้บังคับบัญชาช่วยเหลือนะคะแล้วก็ คนที่มีบุตรหลานลูกหลานเนี่ยเขาก็จะมาช่วยในการเรื่องหน้าที่การงานเรื่องการงานต่างๆช่วยในการทำมาหากินนะคะส่วนเพื่อนฝูงต่างๆเนี่ยก็อาจจะมีการเจอเพื่อนฝูงบ่อยขึ้นนะคะแล้วก็มีการเดินทางบ่อยขึ้นหรือในบางรายแล้วนี้ก็อาจจะมีการ ซึ่งทุกคนจะมีเกณฑ์เดินทางต่างประเทศหมดนะคะแต่ว่าจะบ่อยหรือไม่บ่อยหรือว่าเกี่ยวกับเรื่องอะไรคือเป็นดาวเดิมที่รองรับอยู่นะคะ ซึ่งอันนี้ ที่มันมาทับมันเป็นมรณะแล้วก็มันมาทับสหชะซึ่งอาจจะมีเกณฑ์เจอเพื่อนเก่าๆหรือว่ามีการ มีเกี่ยวกับเกี่ยวข้องกับเรื่องงานกับเพื่อนเก่าๆหรือมีการลงทุนร่วมกันก็ได้นะคะ เดี๋ยวเรามาดูดาวพุธนะคะซึ่งดาวพุธเนี่ย ต้องใครที่มีดาวพุธรองรับอยู่เนี่ยก็ต้องระวังนะคะ แต่ว่าดาวพุธของคนลัคนาราศีกรกฎเนี่ยเขาเป็นดาวสหชะเขาเป็นเจ้าเรือนสหชะและเจ้าเรือนวินาศแล้วก็ ราหูเขาเป็นเจ้าเรือนมรณะนะคะซึ่งถ้ามีดาวพุธมาทับอยู่หรืออยู่ในเรือนสุภะเนี่ย ก็ให้ระวังเอกสารสัญญาต่างๆที่ถ้ามันเกิดผลมันก็จะเกิดผลแบบลับๆนะคะอันนี้ก็คือต้องระวังที่แบบว่าเอกสารพวกปกปิดต่างๆหรือว่า เอกสารที่แบบว่าปลอมแปลงการปลอมแปลงเอกสารต่างๆต้องระวังนะคะแต่ถ้าไม่มีเรื่องเกี่ยวกับเรื่องเอกสารเนี่ยคือกรกฎก็จะดีกว่าราศีอื่นนิดนึงเพราะว่ามันเป็นวินาศซึ่งปัญหาต่างๆที่เกี่ยวกับพวกคดโกงหรือว่านี่ฉ้อโกงอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่งมันจะมีน้อยหรือไม่มีเลย ซึ่งแต่ว่า ดาวพุธเนี่ยมันก็ยังเป็นเจ้าเรือนสหัชชะอยู่นะคะ ให้ระวังเรื่องปากเสียงในการติดต่อสื่อสารต่างๆนะคะในการพูดคุยต่างๆนะคะซึ่งเราอาจจะเจอคนที่แบบว่าปากไม่ดีอะไรอย่างเงี้ยนะคะซึ่ง หรือว่าปากเสียอย่างเงี้ยนะคะแล้วก็อาจจะมีเรื่องวาทะทางฝีปากนะคะสำหรับดาวพุธนะคะแล้วก็ มันเป็นเจ้าเรือนสหัชชะด้วยซึ่งการเดินทางต่างๆเนี่ยอาจจะช่วยได้นะคะสำหรับราหูเล็งนะคะแล้วก็ให้ระวัง เอกสารสัญญาก็ต้องควรจะระวังบ้างเพราะว่า ดาวพุธเนี่ยก็ยังเป็นเจ้าเรือนสาชะอยู่ด้วยหรือว่าการเอกสารเกี่ยวกับการติดต่อหรือการติดต่อสื่อสารที่ผิดพลาดนะคะต้องระวังนะคะเพราะยังไงดาวพุธมันก็ยังเป็นศัตรูกับราหูอยู่ดีนะคะแต่ว่าอาจจะปัญหาอาจจะน้อยกว่าราศีอื่นๆนะคะแต่คนที่จะเกิดเนี่ยคือดาวพุธต้องมีรองรับอยู่ที่สหัชชะหรือว่าสุภะนะคะเป็นดาวดวงเดิมค่ะ ดาวพฤหัสบดีนะคะ ดาวพฤหัสบดีเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนของสุภะอยู่แล้วถ้ามีดาวพฤหัสบดีเดิมเนี่ยเขา เป็นเจ้าเรือนสุภะแล้วเป็นเกษตรบดีด้วยนะคะแล้วก็เป็นเรือนที่ ให้ผลดีซึ่งราหูเขามาอยู่ในเรือนครูนะคะซึ่ง คนที่ราหูมาอยู่ในเรือนครูเนี่ยบางทีศีลธรรมต่างๆมันก็อาจจะไม่ได้ขาดเพราะว่าเราสามารถที่จะมีสติในการที่มันจะลุ่มหลงสิ่งต่างๆไปได้นะคะเพราะว่า เขาเป็นเจ้าเรือนสุภะนะคะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งมีมาตรฐานที่ใหญ่กว่าราหูมันสามารถกล่อมราหูหรือว่าลดกิเลสต่างๆได้และคือเรายังมีศีลธรรมอยู่ที่จะทำผิด สมมุติว่าเขาชวนไปลงทุน แต่ว่าลงทุนในทางที่ผิดอย่างเงี้ยเราก็ยังมี จริยธรรมนะคะจริยธรรมที่จะยับยั้งที่เราจะไม่ทำตรงนั้นเพราะว่าแต่ถ้าสมมติว่าราหูมีมาตรฐานมากกว่าหรือดาวพฤหัสบดีอยู่ในเรือนของราหูเนี่ยเราอาจจะต้องแบบว่าขาดสติลุ่มหลงไปตรงนั้นได้แต่ว่าดาวพฤหัสเนี่ยแต่ราหูเขามาอยู่กับดาวพฤหัสและอยู่ในเรือนพฤหัสบดีสุภะด้วยท ก็คือเหมือนพระกล่อมโจรนะคะประมาณนั้นซึ่งมันก็ยังให้ผลดีกับชาวกรกฎอยู่ซึ่งในเรือนแต่ว่าถ้าสมมติว่าดาวพฤหัสเนี่ยนะคะสบดีเนี่ยเขารองรับอยู่ในสหัชชะเนี่ยอันนี้ก็ ต้องระวังนิดนึงเพราะว่าเขามีมาตรฐานเป็นประนะคะซึ่งอาจจะขาดศีลธรรมไปได้ที่จะทำสิ่งที่มันไม่ดีเล่ห์เหลี่ยมต่างๆไว้พิษเหลี่ยมต่างไปหลอกเขาได้อย่างเงี้ยก็ต้องระวังนะคะแล้วก็อาจจะมีผู้ใหญ่มาหลอกเราก็ได้หรือว่าโดนเอารัดเอาเปรียบนะคะที่ถ้าดาวพฤหัสอยู่ในเรือนสาชะซึ่งมันจะแตกต่างกันเพราะว่าดาวพฤหัสที่ได้มาตรฐานดีในเรือนสุภะเขาเป็นมาตรฐานเกษตรซึ่งมันก็จะสามารถกล่อมราหูได้มาอยู่ในเรือนครูแต่พฤหัสบดีในสาชะมันเป็นประนะคะเป็นประคนที่มีมาตรฐานเป็นประเนี่ยศีลธรรมต่างๆมันจะหย่อนยานเวลาเขากล่อมอะไรเนี่ยก็จะไปด้วยหรือว่าล่มหลงไปด้วยนะคะซึ่งราหูมันก็สามารถจะกล่อมได้นะคะตรงนี้เพราะพฤหัสบดีไม่แข็งแรงนะคะก็ต้องระวังเรื่องเล่ห์เหลี่ยมต่างๆนะคะ เดี๋ยวเรามาดูดาวศุกร์นะคะ ถ้ามีดาวศุกร์เดิมนะคะ ในพื้นดวงเดิมรองรับอยู่ในเรือนศุภะนะคะ แล้วก็ในเรือนสาชานะคะ เดี๋ยวมาดูเรือนศุภะก่อน ซึ่งดาวศุกร์ในเรือนศุภะเขาได้มาตรฐานอุดนะคะ พอได้มาตรฐานอุดเนี่ย ในเรือนศุภะเนี่ยดาวศุกร์เนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนพันธุกับลาภะนะคะ เมื่อราหูเขามา ทับเนี่ย อันนี้ก็อาจจะมีการลุ่มหลงทางด้านความรักและทรัพย์สมบัติต่างๆนะคะ ทรัพย์สมบัติอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะวุ่นวายเรื่องอสังหาริมทรัพย์ต่างๆ ถ้าเป็นกาลีจรแล้วนะคะ ก็ต้องระวังเรื่องความรักนะคะว่ามันจะลุ่มหลงจนเกินไปนะคะ จนหน้ามืดตามัว แล้วก็ไม่เห็นความผิดพลาดของฝ่ายตรงข้ามนะคะ ซึ่งอาจจะทำให้ ฟิวขาดได้เพราะว่ามันเป็นอุดด้วยเวลาอุดอะเวลา มันมีเขาเรียกว่าอุดอะมันจะเยอะมันจะมากกว่านี้นะคะ เวลาเกิดเหมือนกิเลสนะคะเป็นตัวกิเลสดาวศุกร์เนี่ยมันเป็นตัวกิเลสเวลาลุ่มหลงก็ลุ่มหลงมาก เรื่องกิเลสสมบัติอย่างเงี้ยเวลาลุ่มหลงก็ลุ่มหลงมากอยากได้มากๆเหมือนความโลภอะค่ะ ทีนี้พอราหูเข้ามาทับด้วยก็มันยิ่งโลภเข้าไปใหญ่นะคะ ก็ต้องระวัง มันอาจจะทำให้เราโลภจนเกินไปนะคะ เพราะว่า อีกอย่างหนึ่งดาวแต่ว่าจะบอกว่าถ้าเป็นกาลีก็ให้ระวังที่ความโลภอาจจะทำให้เราผิดพลาดนะคะ แล้วก็มีปัญหาเรื่องทรัพย์สินมรดกนะคะ หรือว่าบ้านที่ดินอสังหาริมทรัพย์ต่างๆนะคะ แล้วก็มันมาจากเรือนมรณะด้วย เรือนมรณะนี่มันอาจจะหมายถึงมรดก ซึ่งอาจจะเป็นมรดกบ้านที่ดินที่ได้มานะคะ ก็อาจจะมีปัญหาตรงนี้ต้องระวังนะคะ แต่พอดาวพุธ ดาวศุกร์ขอโทษทีค่ะ ดาวศุกร์มาอยู่ในสาชะเนี่ยเขามีมาตรฐานเป็นนิจซึ่งมาตรฐานมันไม่ใหญ่เท่าที่อยู่ในเรือนสุภะซึ่ง สิ่งต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะลดลงนะคะ ลดลงซึ่งกิเลสตัณหาต่างๆ หรือว่าเพื่อมันก็เกี่ยวกับ ญาติพี่น้องด้วยนะคะ หรือว่าสมบัติพัสถานต่างๆเนี่ยความโลภความหลงความต่างๆเนี่ยมันก็อาจจะลดน้อยลง ซึ่งอาจจะไม่มีปัญหาเท่าที่ดาวศุกร์เนี่ยเป็นอุดในสุภะนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ดาวศุกร์ความรักก็เหมือนกันค่ะ อาจจะมีความลุ่มหลงต่างๆ หรือความรักไม่สมหวังก็จริงนะคะ แต่ว่าเราก็จะฟื้นเร็วมากกว่าที่ดาวศุกร์เป็นอุดนะคะ เดี๋ยวเรามาดู ดาวเสาร์นะคะ คนที่มีดาวเสาร์นะคะ ที่รองรับอยู่ในเรือนสุภะนะคะ แล้วก็เรือนสหัชชะนะคะ อันนี้เป็นสิ่งที่ดีค่ะ ดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนปัสตนิใช่ไหมคะ แต่เขาเป็นคู่มิตรกับดาวราหูนะคะ ซึ่งคนที่มีอยู่นะคะ คนทั้งเรือนสุภะและก็เรือนสหัชชะนะคะ เรือนสุภะก็ได้ตำแหน่งที่ไม่เสียนะคะ แล้วก็เรือนสหัชชะก็เป็นตำแหน่งอุจจาวิราชนะคะ คนที่มีดาวปัตตนิที่เรือนสหัชชะหรือเป็นอุจจาวิราชเนี่ย คือคู่ครองแฟนหรืออะไรอย่างเงี้ยไม่ต้องหาไม่ต้องเที่ยวแสวงหานะคะ มันเขามาเองอะไรเงี้ยเขามาเข้ามาหาเราเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ เราอยู่เฉยๆนั่งสวยๆแต่เขาก็เข้ามานะคะ คนที่เป็นแล้วก็อีกอย่างหนึ่งส่วนใหญ่แล้วก็จะเป็นคนที่มีฐานะน่ามั่นคงนะคะ เพราะว่าการที่ปัตตานีเป็น อุจจาวิราชเนี่ยตำแหน่งอุจจาวิราชในสหัชชะเนี่ยเขาบอกว่าบางคนเป็นชาวบ้านธรรมดา แต่ว่า ได้สามีเป็นมหาเศรษฐีหรือเป็นระดับเจ้าเลยนะคะ ซึ่งดวงคนที่มีดาวปัตตานีเป็นอุจจาวิราชหรือชาชาโชคเนี่ยเขาก็จะเป็นโชคดีเรื่องคู่ครองนะคะ ซึ่งทีนี้ พอดาวเสาร์เนี่ยเขาเป็นดาวคู่มิตรกับดาวราหูมาทับเนี่ยก็ แล้วเป็นเจ้าเรือนปัตตานีด้วยนะคะ ถ้าอยู่ในเรือนสุภะเนี่ยก็อาจจะมีการเดินทางใช่ไหมคะ แล้วก็อาจจะเจอหุ้นส่วนคู่ครอง แต่น่าจะเป็นคู่ครองมากกว่านะคะซึ่ง จะมีคนเข้ามานะคะ หรือว่าเจอแฟนคนใหม่นะคะ หรือว่ามีเกณฑ์ที่จะเจอ แต่น่าจะเป็นคนต่างชาตินะคะ ต่างชาติต่างภาษามากกว่า เพราะว่าดาวเสาร์เนี่ยที่เป็นเจ้าเรือนปัตเนี่ยเขาเข้าในมรณะอยู่ ซึ่งพอเข้าในมรณะอยู่เนี่ยดาวเสาร์เนี่ยก็จะแปลงอย่างหนึ่งว่าคนที่เจอหรือคนที่เข้ามาจะเป็นคนต่างชาติต่างภาษาต่างถิ่นต่างแดนนะคะ ซึ่งจะไม่ใช่คนบ้านเราบ้านเดียวกัน หรือว่าเป็นคนชาติเดียวกัน ทีนี้ก็น่าจะมีเกณฑ์ที่จะได้เจอนะคะ ถ้าเป็นคู่ค้าคู่สัญญาก็ต้องเป็นคู่ค้าคู่สัญญาต่างชาติต่างภาษานะคะอยู่ในเรือนสหชะก็เหมือนกันค่ะ คือเดินทางแล้วเจอคู่ครองนะคะ เจอคู่ครอง เจอแฟนใหม่ เจอมีคนเข้ามานะคะ แล้วก็เขาก็เข้ามาหาเองนะคะ เราไม่ต้องแบบถ้าอยู่ในสาชะเราไม่ต้องไปแสวงหา เดี๋ยวเขาเข้ามาจีบเราเอง เขาเข้าหาเราเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ แล้วเขาก็หาวิธีแต่หาเราเข้าเองเข้ามาหาเราเองเนี่ยนะคะ เพราะว่าไม่ต้องซื้อไม่ต้องหามันก็มาเองนะคะ อุจจาวิราชนะคะ คนที่มีดาวเสาร์เนี่ยใน2เรือนเนี้ยก็ดวงดีค่ะ ใครที่เลิกกับแฟนมาก็ค่ะ ก็นี่แหละค่ะ ถ้ามีดาวเสาร์อยู่เนี่ยก็มีเกณฑ์มีแฟนใหม่นะคะ ขอผ่านราหูนะคะราหูก็จะไม่ต่างกันมากกับที่ราหูเข้ากับเรือนสุภะหรือว่าสาชาที่ไม่มีดาวรองรับอยู่ ซึ่งมันเข้ามาทับมันก็ซ้ำที่เดิมนะคะ แล้วก็มาดูมฤตยูนะคะ คนที่มีมฤตยูในสุภะแล้วก็อยู่ในสหชะ คนที่มีมฤตยูในสุภะและก็สหชะเนี่ยเป็นพวกที่ชอบการเดินทางบ่อย หรือบางคนเนี่ย มีการติดต่อทำงานเกี่ยวกับต่างชาติต่างภาษา ยิ่งราหูเข้ามายิ่งมีการเดินทางบ่อยมากขึ้น ต่างชาติต่างภาษาหรืออาจจะต้องย้ายไปอยู่ต่างประเทศสักพักหนึ่งเพื่อไปทำงานในช่วงระยะสั้นๆเราก็กลับมานะคะ ซึ่งแต่ว่าถ้าเป็นราหูเป็นกาลากินีจรอย่างเงี้ยอาจจะมีการเดินทางแต่ต้องระวังเรื่องการเดินทางอาจจะ มีปัญหาหรือว่าขลุกขลักสักนิดหนึ่งทั้งมฤตยูที่อยู่สหัชชะและก็อยู่ในสุภะนะคะ ซึ่งหญิงก็จะมีดวงที่คนที่เป็น ราหูเป็นกาลีจรนะคะ ซึ่งหญิงจะนับเป็นทักษะจรไว้ให้แล้วนะคะ ว่าจะมีช่วงคุณวันอะไรแล้วก็อายุประมาณเท่าไหร่นะคะ ที่ควรจะระวังที่ราหูย้ายมาเข้าสุภะและเป็นกาลากินีจรนะคะ ก็จะมีคนเกิดวันจันทร์นะคะ อายุย่าง 16 นะคะ 25 35 44 53 62 แล้วก็ 71 นะคะ คนเกิดวันอังคารนะคะ อายุย่าง 15 24 33 42 51 60 69 78 นะคะ คนเกิดวันพุธนะคะ อายุย่าง 14 23 32 41 50 59 68 77 นะคะ คนเกิดวันพฤหัสบดีนะคะ อายุย่าง 12 21 30 39 48 57 66 แล้วก็ 75 นะคะ คนเกิดวันศุกร์ค่ะ อายุย่าง 10 19 28 37 46 55 64 73 นะคะ คนเกิดวันเสาร์ค่ะ อายุย่าง 43 22ขอโทษทีค่ะ อายุย่าง 13 22 31 40 49 58 67 78 นะคะ คุณเกิดวันอาทิตย์นะคะ อายุย่าง 18 27 36 45 54 63 72 ค่ะ แล้วก็ คนที่ราหูเข้ามาในเรือนสุภะเนี่ยค่ะ ก็ให้ระวังเรื่องจิตใจสักนิดนึงนะคะ ซึ่งบางทีเราอาจจะคิดอะไรแปลกๆ หรือว่าคิดในเรื่องจิตวิญญาณหรือความตายมากมากเกินจนเกินไปนะคะ หรือว่าอยากรู้เรื่องพวกจิตวิญญาณต่างๆ พวกอะไรอย่างเงี้ยสิ่งลี้ลับต่างๆเนี่ยนะคะ เพราะว่าเรือนสุภะมันเกี่ยวกับเรื่องจิตใจและคุณธรรมด้วยแล้วมาจากแล้วก็มรณะ แล้วเจ้าเรือนราหูเนี่ยราหูเนี่ยเขาเป็นเจ้าเรือนมรณะด้วยอาจจะคิดถึงเรื่องแบบนั้นนะคะ เรื่องอาจจะทำให้จิตใจหดหู่ได้นะคะ ก็ต้องระวังตรงนี้ด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้คนลัคนาราศีกรกฎก็มีเพียงเท่านี้นะคะ ขอบคุณมากเลยค่ะ คนที่เข้ามารับชมรับฟังนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยค่ะ ขอบคุณค่ะ